ครับถ้าเราอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเราไม่นิ่งพอ เพราะฉะนั้นฝากถึงไอ้พวกเพจอวตารหรือว่าไอ้ช่องอวตารนะครับ
เอา
ไอ้ช่องไอ้สัตว์บางสกุลแล้วก็ไอ้ช่องไอ้เพจไอ้เมฆไอ้อะไรนะไอ้เมฆสงกรานต์ไทยนะครับ
อู้เห็นอันนี้ไหม ได้จะแกงกินแกงหน่อยไหม กินแกงไทยไหม
อย่าไปให้ค่ามันครับไอ้พวกนี้ครับแล้วก็ช่องไอ้พนมตีในตัวหนึ่งครับ
แกงหน่อไม้ ใส่หมู
ที่ขยี้ข่าวการที่ผมลบคลิป ผมให้เกียรติทุกคนเพราะ FC หลายคนทักมาหาผมว่า
สับปะรดใส่หมู
พี่มันมีเพจนี้เพจนี้จริงไหมจริงไหม
เปรี้ยวหวานแล้วก็
นะครับจริงไหม
แซ่บเป็นไง
นะครับผมก็เลยเพื่อความสบายใจก็เลยลบคลิปไม่มีอะไรครับผมล็อกคลิปไว้นะครับล็อกคลิปไว้เพื่อไม่อยากให้ใครมา
มากเลย กับต้มซุปหน่อไม้
เดือดร้อนแต่ฉะนั้น FC ครับ
หน่อไม้สดใส่กระดูกหมู
ในกรณีนี้ครับ FC ครับ ไอ้พวกช่องพวกนี้มันเป็นช่องเจ้าที่อย่าไปให้ค่ามันครับ
มีสองอันนี่แหละครับ จะมีถั่ว
นะครับเจ้าที่ดีเขาไม่ทำแบบนี้ครับ ต้องไหมครับ ถ้าเจ้าที่ดีเขาต้องแบบอีกแบบหนึ่งครับแต่พวกนี้ครับมันอยู่
เดี๋ยวสิแกง
ในความมืด และผมก็ไม่ได้กลัวครับการที่ผมอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้กลัวครับถ้าผมไม่เจ๋งจริง
แม่น ก็ได้
ผมไม่มาอยู่ตรงนี้ครับกกอกครับ FC ท่าน นะครับผมบอกไว้ให้คนอย่างผมสู้คนนะครับ
แต่ว่าก็ อยากอยู่บางนัดสุก
ถ้าไม่สู้คนผมตายไปนานแล้วครับจริงไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจ๋งจริง
อยู่บางนัดสุกเขาก็ชิมก่อน
ออกมาเจอหน้าแบบนี้ครับนะครับ
หมูนั้นไม่ยากหรอก
นะครับ
กะปิก็มี
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
แซ่บ
FC ครับ ไอ้พวกนี้อย่าไปให้ค่ามัน
แกง
เราอย่าไปดูมัน ถูกต้องไหมครับ อย่าไปให้ค่ามันอย่าไปเพิ่มยอดวิวให้กับมัน นะครับ ใช่ครับพวกนี้เป็นเพจที่ต้องทำร้ายลุงมาตั้งแต่
ไม่ใช่เลยนี่โทรศัพท์ ตั้งอยู่ตัวนี่ คือแนมไปไกลแท้
สังเกตไหมครับลุงกับป้าแกทนมาได้ปีฝ่าจะ2
กี่นาที
ปีแล้ว เพราะฉะนั้นผมทำไมผมจะทนไม่ได้ครับจริงไหมครับ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ เราเป็นนาทีที่
หลายเพจหลายหลายช่องนะอย่างอียานตลาดไทยนะอีบุหลอนหอทั้งคืนนี่อีกตัวหนึ่ง
อืม
นี่ก็เป็นทีมงานของเจ้าที่ครับทำงานอยู่กับพวกลูกพี่มันเรารู้หมดทุกอย่างครับ
อืม
นะครับเรารู้หมดทุกช่องครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปให้ค่าไอ้พวกนี้ นะครับลุงถูกด่ามาปีฝ่า คนอย่างพวกมันครับช่องอย่างพวกมันนะครับไม่มีสัตว์ครับ บอกว่าจะแต่งตั้งทนายแล้วก็จะเลิกยุ่ง ทุกวันนี้มันก็ด่าทุกวันครับนี่ครับหรือครับนี่เหรอครับหรือคนที่พวกคุณไปดูมันนะครับ อย่าไปให้ค่ามันครับบล็อกรายงานเพจแล้วออกมาครับอย่าไปดูมันครับไอ้พวกนี้ครับ ถ้าเจ๋งจริงต้องออกมาชนหน้าแบบนี้ครับอย่าไปหดหัวไปเอารูปใครมาก็ไม่รู้ ไปแอบอ้างเพจประชาชนของแท้ผู้ติดตามแสนฝ่า
ใช่
แต่เพจนี้ผู้ติดตาม 4,000 ฝ่าพิจารณาเอาครับว่าเพจพวกนี้คือเพจของเจ้าหน้าที่ครับ
มีใหม่อีก 700ตอนนี้สร้างใหม่อีกอัน700นะ
เข้าใจนะครับ ครับมันจะเปลี่ยนเพจไปอย่างนี้พอเวลาเราสืบปุ๊บมันเปลี่ยน เวลาเราให้ไซเบอร์หรือปอทสืบมันก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนอยู่ล่ำไปครับมันไปเอาชื่อคนตายใครมาก็ไม่รู้ครับ รูปกับรูปคนตายที่ไหนก็ไม่รู้ครับใครๆก็ทำได้ครับแต่ผมไม่ทำครับ ถูกต้องครับ FC ครับเพราะฉะนั้น นะครับผมไม่สนใจครับกับพวกเหล่านี้นะครับนะก็ให้ปู่มุนีจัดการไป ให้มาดามจัดการไปครับเราเอาเวลามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า <coughs> แล้วก็ใกล้วันงานแล้ววันที่7แล้วนะครับ FC นะครับใครจะมาครับนะครับใครจะมานะครับคือเช็คไอ้เขาอ่ะพวกนี้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นของประชาชนธรรมดาเราก็รู้ว่าเป็นของใครแต่เนี่ยมันเป็นรหัสของเฉพาะของเจ้าหน้าที่ ที่เขารู้กันเฉพาะวงใน ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น ช่องนี้ก็คือช่องของเจ้าที่แต่ผมไม่ได้เอ่ยครับนะครับ ว่าเจ้าที่ไหน เจ้าที่เทศบาลก็ได้ อย่าร้อนตัวครับ ผมไม่ได้เอ่ยนะครับ ว่าเจ้าที่ไหน นะครับ ผมไม่ได้กลัวพวกคุณหรอกนะครับ และเจ๋งจริงออกมาชนหน้ากัน อย่ามาแอบลับหลัง แล้วแอบกัดกันแบบนี้ นะครับ ฝากให้คิดนะครับ ทุกท่านก็ไม่มีอะไรนะครับ โอ้คนดู20,000กว่าคน
<laughs> สุดยอดเลยนะ20,000
นะครับ20,000กว่าคนนะครับ
โอ้
คือการที่ผมมาอยู่ตรงนี้ผมชินนะครับ ผมทำใจตั้งแต่ผมก้าวเข้ามาวันแรกแล้วครับ
ขอบคุณคุณนทีมากเลยนะคะ
นะครับ เราก้าวเข้ามาวันแรกเราชินแล้วครับ FC ครับ วันนี้นะครับการที่ผมไม่ขึ้นไลฟ์วันนี้ผมไม่ขึ้นไลฟ์ผมให้ช่องอีกช่องขึ้นไลฟ์ นะครับเพราะผมมีติดธุระคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์ครับ FC ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้ FC นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่าเราทำใจแล้วครับ การที่มาอยู่กับลุงกับป้าเนี่ย นะครับกระแสดราม่ามันตามมาอยู่แล้ว พยายามที่ยึดเครดิต พยายามที่จะนู่นจะนี่นั่นเรา นะครับ ก็ไม่ต้องไม่สนใจนะครับ อย่างป้าคำใสเนี่ยแกโดนเนี่ยก็รู้ว่าเล่นอยู่กับอะไร
โดนหนัก
ผมรู้ครับนะครับ
ได้ไหมนะคะ
ชาวบ้านตามดำพวกคุณยังเล่นกันได้เลย พวกคุณยังทำแกกันได้เลยอายุยันป่านนี้พวกคุณยังไปเล่นแกเลย
เออ
นะครับไม่มีความคิดนะครับพวกคุณนะครับ
ด่าทุกเช้าทุกเว
อายุยันป่านนี้แล้วครับ คนเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันมันต้องให้อภัยกันครับ ถูกต้องไหมครับ คนแก่เขาไม่รู้หรอกครับว่านี่คือที่นี่คืออะไร แต่พวกคุณนะครับ ก็ทำกับเขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพจเหล่านี้ต่างๆนี้ครับ มันเป็นขบวนการครับ นะครับ เป็นขบวนการครับ อย่างเนี้ย หน้าบ้านลุงที่มาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ถ้าจะรื้อหมดนะครับ เล่นหมดนะครับ
รื้อหมดบ้านเลยเนาะ
อย่าทำงาน
คุณ
อย่าทำแบบยังไงอ่ะ
พงศรี
อย่าต่อมาตรฐานเราต้องมาตรฐานเดียวกันเพราะประเทศไทยมีกฎหมายฉบับเดียวกัน
ที่รัก
เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้กฎหมายฉบับเดียวกันครับถ้ารื้อก็ต้องรื้อหมด
เลือกที่รักมักที่ชัง
ถูกต้องไหมครับ นะครับ FC ท่านฝากถึงผอ.นะครับกรมผอ.กรมอะไรกรมทางด้วยนะครับ FC ครับ
กรมทาง
กรมทางด้วยนะครับ FC ที่มุกดาหาร
อย่าเลือกที่รักมักที่ชังเนาะ
กรมทางหลวง
ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณบอกว่าเรารับเรื่องก็เฉพาะคนที่แจ้ง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเราไปแจ้งครับ ถูกต้องไหมครับ นะครับแต่เมื่อคุณบอกว่าเราจะทำงานกับคนที่แจ้งเท่านั้น หลังที่แจ้งเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวก็รอดูครับ ไอ้ใจหมาไม่รอดครับ หลังแรกเลยครับ
อือฮึ
ใจหมาไม่น่ารอดครับ FC เนาะ
อืม
ก็ฝากให้คิดครับเนาะไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวดราม่าไอ้เรื่องที่เอาผมไปห้อยเลยครับแต่ขอให้เอาสลิงห้อยนะครับจะเอาเชือกห้อยขาดครับ น้ำหนักเยอะครับ
ผมหนักแน่นพอเหรอ
นะครับ ผมหนักเป็น100 โลครับถ้าจะห้อยผมให้เอาเชือกให้เอาสลิงห้อยนะครับ
ผมหนักพอเหรอ
อย่าเอาเชือกห้อยครับเพราะขาด ผมชินแล้วครับลุงถูกห้อยมา2 ปีครับ ถูกด่าถูกว่าต่างๆนานาครับทั้งที่เป็นไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฉะนั้น FC ลุงป้าต้องหนักแน่นครับ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นต้องหนักแน่นนะครับอย่าไปดูมากไอ้ช่องไอ้ต่างๆนานานะเดี๋ยววันนี้ผมพูดไปเนี่ยทุกคนเอาไปลงเนี่ย แต่มันก็เอาไปห้อยครับเราก็อย่าไปดูครับ
อืม
ถ้าเราไม่ดูเราไม่ทุกข์ครับบล็อกแม่งเลยครับรายงานแม่งเลยครับ
อืมอืม
อย่าไปดูครับ เราไม่ดูเราก็นอนหลับฝันดีครับแต่ถ้าเราดูเราเครียดก็อย่าไปดู
อืม อืม
ที่ไหนดูอย่างยูทูบเบอร์เนี่ยแต่ช่องแม่ดาช่องป้าคำใสช่องอะไรเนี่ย ช่องนี้ช่องอะไรนะ
ช่องพี่หนูนาพาไปดูค่ะ
ช่องพี่หนูนาพาไปดูช่องอะไรอีก
ช่องเพชรสมรทีวีค่ะ
เพชรสมรทีวีช่องจันหอมช่องอะไรครับ
แม่หอมชาแนลค่ะ
แม่หอม
แม่บุญถิ่นกกอกช่องเหล่านี้ครับ
ค่ะ
FC ครับนะครับเราไปดูช่องเหล่านี้ดีกว่ายังมีสาระไปอีก
ช่องพี่ฮันนี่
เนี่ยเราเห็นภาพวิวกกอก
ฮันนี่ด้วยค่ะ
ช่องฮันนี่นะครับช่องนี้ฮันนี่กกอกกกอกด้วย
จ้ะ
อืม
ไปดูช่องพวกนี้ยังมีสาระยังมีประโยชน์ฝ่า
ขยันมากเลย
นะครับถ่ายนู้นถ่ายนี่ถ่ายวิวให้เราดูสวยๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันยังเบาสมองฝ่าบางคนติดโควิดไม่ได้มาก็สามารถดูยูทูบเบอร์ที่นี่ได้ นะครับหลังโควิดนะครับก็มาได้ครับ FC
อืม
นะครับก็นี่ครับที่ไปที่มาครับโอ้โหคนดู 28,000 ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
<laughs> เอา 50,000โลด
คน ดู 28,000 FC ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราอย่าไปให้ค่าเขา
นี่ค่ะ
ใครจะด่าจะว่าเรานะครับ
ช่องนี้จากคุณนทีเนี่ยค่ะป้าโดนกลั่นแกล้งใช่นะคะคุณเข็มทอง
มัน ก็เป็นเรื่องปกตินะแม่เนาะ
จ้า
อย่างป้าคำใสอายุเยอะป่านนี้เขาจะเอาป้าคำใสไปห้อยว่าเลย
ใช่ค่ะคุณคิตตี้นะคะทุก
เออไปด่าไปว่า
แต่ป้าแกก็ไม่ดูหรอกป้าแกก็ไม่สนใจหรอก
คนนะคะ คุณ
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปสนใจ
เขามีความสุข นะคะ
อย่าไปให้ค่าครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณผลิตนะคะ
นะ เราหาความสุขใส่ตัวดีกว่า
คุณสมศรีนะ
เราไม่รู้หรอกว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะตายเมื่อไหร่
อืม
ถูกต้องไหมครับอายุป่านนี้แล้วบางคนเจอหน้ากันวันนี้พรุ่งนี้ตายแล้ว
ต้องค่ะ อือฮึอืม
เพราะฉะนั้นช่วงที่เรามีเวลาอยู่เราหาความสุขใส่ตัว
อือฮึ
ช่วยเหลือกันเนาะ
อย่าไปหาเรื่องใส่ตัวครับ
อือฮึ
มีแต่เสียตังค์
อืม
นะครับ
จังน้อยแล้วเนาะ
แล้วก็ FC ไม่มีเลยมากนะ โอ้โหต้องนะดูเลยช่องนี้ <laughs> สายฟ้า
<laughs>
ที่
MU9 Channel
จัดหนักจัดหนัก
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
จัดหนักเลย
จัดหนักจัดหนัก
ก็ฝากไปถึงนะครับ
โอ้มันงามแน่
ช่องเหล่านี้นะครับ
เฮ้ยมาซื้อในตลาด
เบาได้เบาครับเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้เปิดหน้ามาเล่นอย่างพวกเรา
ใช่ครับ
ค่ะ
พวกเราไม่สามารถไปสู้อะไรพวกคุณได้หรอก
จัดหนักเลยนะคะบอสจัดหนักแล้วนะคะ
แต่ว่าเราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของเรา
ป้องลุงป้านะ
ครับผม
นะครับ ผมไม่เคยเอาคำแอบอ้างนะครับถูกต้องไหมครับ
อืม
ผมไม่เคยเอาผู้ใหญ่คนไหนมาแอบอ้าง
ถูกต้องค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับสังเกตได้เลยผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนไม่มีเส้นสาย
ครับ
นะครับผมเป็นคนที่มีใจเป็นเส้นสายมีใจที่อุดมการณ์เดียวกันยูทูบเบอร์แถวนี้ครับทุกคนเขามีใจเหมือนกันหมดคนที่อยู่กับลุงกับป้าเนี่ย ช่องเหล่านี้เขามีใจทุกคน เขารักลุงรักป้าหมดแหละนะครับอย่าพยายามปั่น นะใจหมาอย่าพยายามปั่น
อืม
นะเช้ามานะครับถ้าผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผมจะอันดับแรกผมจะไล่ยูทูบเบอร์ไล่พ้อง
คุณพลศรีคุณสมใจ
<laughs>
จัด
เฮ้ยใจหมาอยู่กลางหมู่บ้านน่ะเหรอ
มึงเอาไป5 คะแนน
คอยบอกเจ้าแล้วใช่ค่ะคุณนทีนะคะ
5คะแนนมีใครบ้างไอ้ใจหมา 1วัว2เป็ด3ไก่4ห่านนะอยู่แค่นี้เอาไป5คะแนน
5 คะแนน
ไม่มีใครเรื่องเราไอ้ส้นตีน